นะครับสวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมาทำลาบกุ้งนะครับลาบกุ้งนั้นเป็นกุ้งแชบ๊วยอันนี้แกะมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวอันดับแรกนะครับ ก็จะไปมาทำกุ้งให้สุกก่อนนะครับ อันนี้ก็เปิดไฟให้ ปานกลางนะครับ จากนั้นเอากุ้งลงไปเลยนะครับ กุ้งนี้ ต้องบอกก่อนว่ากุ้งนี้แกะเปลือกแกะหางออกแล้วผ่าเอาไส้ออกเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวทำให้มันสุกพอประมาณ ครับตอนนี้กุ้งก็สุกแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็จะ ตัก ใส่จานไว้ก่อนนะครับ นี่เป็นเมนูที่ยังไม่เคยทำนะครับเนี่ย เราจะลาบกุ้ง สุกแล้วนะครับสุกแล้ว หอม สำหรับเครื่องปรุงวันเรานะครับ ก็จะมีต้นหอมตอนนี้เราหั่นไว้เรียบร้อยนะครับ ต้นหอมแล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นใบมะกรูดนะครับใบมะกรูด ซอยบางๆนะครับ แล้วก็พริก นะครับมีพริก อันนี้พริกหั่นแล้ว อันนี้ไว้สำหรับคนที่ชอบรสจัดนะครับ แล้วก็จะมีตะไคร้ตะไคร้นี่เราหั่นไว้เรียบร้อยนะครับแล้วก็มีหัวหอมนิดหน่อยแล้วก็มีมะนาวนะครับ แล้วก็ พริกป่นแล้วก็ข้าวคั่วนะครับ ต่อไปแล้วก็เราก็จะทำ น้ำลาบนะครับ ในกุ้งก็จะ ทำไว้แบบนี้นะครับ เราจะ ทำน้ำนะครับ น้ำลาบเนี่ยแล้วค่อยมาเทราดอีกทีนึงนะครับ โดย เราจะเอาน้ำนะครับ น้ำที่เราลวกกุ้งเนี่ยนะครับ ถามว่าทำไมต้องเอาน้ำตัวที่ลวกกุ้ง เพราะว่า น้ำลวกกุ้งเนี่ยมันจะมีความหวานนะครับ น้ำมีรสชาตินะครับ เพิ่มความหวานหอมนะครับ แล้วก็ใส่ข้าวคั่วนะครับ พริกป่นนะครับ นี่ก็ ใส่เยอะก็เผ็ดนะครับ ใส่พอประมาณ แล้วหั่นมะนาวนะครับ วันนี้จะแซ่บด้วยนะครับรสแซ่บนะครับ รสลาบสูตรคนเมืองมุก อร่อยจัดจ้าน แล้วท่านผู้ชมก็ลองไปทำดูนะครับ ว่ามันจะอร่อยจริงเปล่านะครับ หรือว่าอยู่ที่คนทำ นะครับ เดี๋ยวปรุงรสหน่อย ใส่น้ำปลาใส่อะไรนะครับ เติมความ นัวนะครับ แล้วก็ใส่รสดีนิดนึง หลังจากนั้นนะครับเราก็เอาหอมนะครับ หอมใส่นะครับ ที่เราหั่นเตรียมไว้นะครับ หอมแล้วก็พริกที่เรานะครับ เดี๋ยว ก็ใส่ไปนะครับ ก็เหลือ นิดนึง ใส่หอมเข้าไปแล้วดูเหมือนน้ำจะ หายไปเลย นี่แป๊บนึงนะครับ เราต้องชิมก่อน อร่อยอร่อย หลังจากนั้นนะครับ เมื่อปรุงเครื่องปรุงเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะเทเครื่องปรุงใส่นี่เลยนะครับ ใส่กับกุ้งที่เราเตรียมไว้นะครับ โอ้โห สีสันน่าอร่อยจริง นะครับ นี่รสชาตินะครับ ดูหน้าตาของลาบกุ้งในวันนี้นะครับ ดูสีสันน่ากินมากเลยนะครับ ก็เดี๋ยวตกแต่งแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นนะครับ ใบมะกรูดนะครับ หั่นเป็นฝอยๆ นะครับ ดูสีสันน่ากินนะครับ ตกแต่งหน่อยนะครับ ดูน่ากินนะครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบความเผ็ดนะครับ แถมให้เลยนะครับ แถมให้นะครับ มีพริกมีอะไรนะครับ กัดกินเลยนะครับ ไม่เผ็ด พริกรุ่นนี้ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่ ลองกินดูครับ ถ้าใครไม่เชื่อก็ลองกินดูนะ ไม่เผ็ดจริงๆ เพราะตอนนี้ยังไม่ได้กินนะครับ ตอนนี้ก็จบแล้วนะครับ สำหรับลาบกุ้งในวันนี้นะครับ ก็จะให้ท่านผู้ชมได้เข้าดูนะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวครั้งหน้าจะได้มีของดีๆ มาให้ชิมให้ดูนะครับ